ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับผมแล้วก็เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับกับคุณกิฟต์นะครับผมคุณกิฟต์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
โอเคจ้าวันนี้เราพูดถึงเรื่องอะไรครับคุณกิฟต์ครับ
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง อี เอ็ม เอ ระยะสั้นดีกว่าครับ
อีเมลระยะสั้นมันมีความสามารถอะไรครับคุณกิฟต์ครับ
เป็นการเทรดระหว่างหนึ่งนาทีห้านาทีครับ
หลายๆคนอาจจะเข้าใจเรื่องการเทรดหนึ่งนาทีห้านาทีเนี่ยแตกต่างกันไปครับคุณกิฟต์มีอะไรที่จะบอกท่านผู้ชมบ้างไหมครับผมหรือครอบครัวของเราบ้างไหมครับ
เราเข้าไปดูในกราฟกันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับผม จากที่เราเอาเข้ามานะครับผมอ่าฮะ ขั้นตอนนะครับผมกด อี เอ็ม เอ นะครับผมแป๊บนึงนะครับ
ให้เรากด อี เอ็ม เอ ขึ้นมาสามตัวครับ
อี เอ็ม เอ สามตัวนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับ
ใช้แปดนะครับ
อ่าแปดนี่มันแตกต่างกันยังไงครับผม
นับย้อนเวลาไปแปดช่อง แล้วก็ยี่สิบครับ
อืม
แล้วอีกตัวหนึ่งก็ใช้เป็นสามห้า
สามสิบห้านะครับผม
ครับ จะได้เส้นสามเส้นไหม
สามเส้นนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงครับคุณกิฟต์ครับ
เออเป็นการเหมาะกับการเทรดระยะสั้นนะครับ ใช้กราฟหนึ่งนาทีห้านาทีได้เลย
อืม ความเสี่ยงของตัว การใช้กราฟ อี เอ็ม เอ Indicator อี เอ็ม เอ นี้มีอะไรบ้างครับคุณกิฟต์ครับ
ไม่เสี่ยงเราต้อง ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ร่วมด้วยครับ
อืม การที่เราเปิด อี เอ็ม เอ สามตัวนี้เราทำอะไรได้บ้างครับผม
ก็เอาไว้ดูเทรนด์ครับ เทรนด์ใหญ่ๆ อย่างตรงเนี้ยครับลูกเนี่ย เป็นเทรนด์ใหญ่มาก
โอเคครับคุณกิฟต์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนิดนึงครับผมแล้วผมจะได้วงให้กับพี่ๆน้องๆเราดูครับผม
นี่ครับตรงนี้
ตรงนี้นะครับ
เวลา กราฟวิ่งเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสามนี่ให้เข้าได้เลย
ตรงนี้นะครับผม
ครับ แต่เราต้องดู เอ็ม เอ ซี ดี ประกอบด้วยนะครับ เราอาจจะปิดเส้นสามห้าทิ้งไปก็ได้ครับ แล้วเอา เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมา อ่า เห็นไหมครับ นี่ครับ สังเกตว่าตรงนี้มันขึ้นมาเหนือเส้นทิกแนลพอดีเลยครับลูกภูเขา
นี่นะครับผม ผมวงให้ดูอยู่นะครับผม
ตรงนี้ครับ เป็น เป็น เป็นขาขึ้นแน่นอนครับ ถ้ามันขึ้นมาตรงรูปตรงนี้ แล้วมันเกิดจุดตัดพอดีอะครับ
อืม
อันนี้เราก็จะได้หนึ่งไม้ที่ใหญ่มาก แต่ถามว่ามีพลาดไหมมันก็มีพลาดนะครับ เดี๋ยวผมเอาไม้พลาดให้ดู ตรงนี้เราจะได้ประมาณขายที่ตรงนี้นะครับ จุดตัด เอ็ม เอ ซี ดี ก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้ก็จะมีไม้เล็กๆนะครับ
เอ่อต้องเข้าใจก่อนนะครับผมบางครั้งเนี่ยหลายๆคนที่เข้าไปเทรดนะครับผมแล้วก็พยายามเล่นสั้นหรือเล่นยาวนะครับผมเห็นหลายคนพยายามโชว์ว่าเออได้เป็นพันเปอร์เซ็นต์เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆแล้วการเทรด
ตรงนี้ก็
เอ่อระยะสั้นนะครับผมหรือระยะยาวเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเงินต้นของคุณจะเหลือเยอะขนาดไหนนะครับผมไม่ใช่ว่ากำไรเยอะขนาดไหนนะคุณต้องบริหาร manage ให้ดีด้วยนะครับผมทุกคนครับ
เขาเป็นพันเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขากดตัวคูณหรือเปล่าครับคุณป้อมเป็นแบบฟิวเจอร์อะไรอย่างนี้ถ้าสมมติผมกดคูณยี่สิบผมก็จะได้เยอะกว่า
น่าจะเป็นไปได้ครับน่าจะเป็นไปได้
หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช่ อันนี้เราก็ขายที่จุดตัด เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนเดิมครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลูกเล็ก
เนี่ยนะครับ
แน่ตรงนี้มาอีกแล้วครับ ลูกอีกลูกหนึ่ง
นี่นะครับผม วงให้ดูนะครับ การที่เราทำกราฟให้ทุกคนดูเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกท่านนะครับผมฝึกนะครับผมในการอลองใช้กราฟในการดูมากขึ้นนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือมันจะช่วยเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งของทุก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 ท่านนะครับผม
เข้าตรงนี้ครับ
อยู่ๆก็ติดอ่างขึ้นมากระทันหันซะงั้นเลย เรามีเคสตัวอื่นมาให้เขาดูกันไหมครับผมคุณกิฟต์ครับ ที่เป็นไม้ที่ผิดพลาดครับผม
ที่พลาดนะ อ่าจะเป็นช่วงตรงนี้ครับ ตรงนี้มันวิ่ง sideway เห็นไหมครับ วิ่ง sideway ตลอด
เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมกำลังวง ขนาด sideway อยู่นะครับ
ตรงนี้ตรงนี้แนะนำ มันวิ่งลงมาอย่างนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็วิ่งลงมาอย่างเงี้ยครับ
บางครั้งนะครับผมการที่อยู่ใน รูปแบบ sideway นะครับก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะต้องเข้าไป ลงทุนนะครับผมก็ระมัดระวังส่วนนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณกิฟต์ปรับเป็นสองร้อยเพราะอะไรครับผม
อ๋อผมจะดูเทรนใหญ่ครับ ตรงนี้มันเป็น
อ่า
sideway ขาลงนะครับ สำหรับกราฟหนึ่งนาทีอะครับ
อืม
เห็นไหมครับ sideway วิ่งวิ่งตรงๆเลยแล้วผมตีเทรนให้ดูครับ อ่า สังเกตได้ว่ามันวิ่งอยู่แค่เนี้ยครับ ไซเวย์
เราจะสังเกต sideway ได้ยังไงบ้างครับคุณกิฟต์ครับผม
ก็จะวิ่งสลับฟันปลาไปเรื่อยๆครับไม่ขึ้นไม่ลง ครับแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี มันก็จะพันกันไปพันกันมาอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยนะครับผม
ถ้าเห็นลูกแรกอยู่ตรงนี้แล้วกลับขึ้นมาแล้วก็ลูกสองอันนี้ก็แสดงว่า sideway อะครับ
อืมเป็นการที่เราสามารถดูได้นะครับผม
นี่ครับตัวอย่างที่ไม่ sideway มันจะขึ้นยาวๆอย่างนี้ครับ
เนี่ยนะครับผม
แล้วหลุด แล้วหลุดเส้นสองร้อยมาด้วย
อืม
อ่าที่เส้นยี่สิบใหม่ก็ได้ครับ นี่ครับเส้นยี่สิบ
เนี่ยนะครับผมอย่างที่ผมได้วงไว้ให้นะครับ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็อีกลูกหนึ่งครับเข้าได้เหมือนกัน
เนี่ยนะครับผม
แต่ตรงนี้มันจะเป็นขาลงนะครับตรงนี้ช่วงตรงนี้มันจะเป็นขาลง
การที่เราเอากราฟให้ทุกท่านและ indicator ให้ทุกท่านนะครับผมอย่างหนึ่งที่ผมกับคุณกิฟต์ได้คุยกันนะครับผมก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันจะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยมีเครื่องมือในการที่จะตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมมากกว่าพื้นฐานนะครับผมที่ผมเป็นคนบอกเล่านะครับผมเรื่องราวภายในช่องนะครับผม อันนี้เป็นทางเลือกของทุกท่านนะครับผมซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ใช่ครับเป็นการช่วยตัดสินใจเฉยๆครับ
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับผมไม่มีเครื่องมือมนุษย์คนไหนนะครับผมในโลกใบนี้นะครับผมที่สามารถคำนวณ ตัวราคาของ Cryptocurrency นะครับผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับผม
แล้วยังไม่มีครับ อาจจะต้องตั้ง stop loss ไว้ครับเวลาลง
เอาคุณกิฟต์ช่วยเปิดตรงส่วน stop loss ให้หลายๆคนดูหน่อยได้ไหมครับผมบางทีแบบหลายท่านอาจจะไม่ทราบครับ
นี่ครับนี่ครับถ้าเปิด long ถ้าซื้อ long ใน Binance นะครับ
นี่นะครับผมตรงเครื่องมือตรงนี้นะครับผมนั่นนะครับผม
กด
แล้วก็กดไปที่ลองนะครับ
อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเอาเส้นคำนวณราคาออกก่อนนะครับ
นี่นะครับผมผมวงให้อยู่นะครับ
ลองถ้าเราซื้อลองตรงนี้นะครับ อ่า เราก็อาจจะกำหนดไว้ที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ
เนี่ยนะครับผม
นี่ครับเราก็ตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
stop loss ไว้ ประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ
เนี่ยนะครับผมข้างล่างมันจะมีตัวกลมๆให้คุณอยู่นะครับผมคุณสามารถกดได้นะครับ คุณกิฟต์ช่วยทำให้ดูอีกรอบครับผม
ตรงนี้แล้วกันนะครับ
เนี่ยนะครับผมไปที่ตัว long position นะครับช้าๆนะครับคุณกิฟต์ครับแล้วเราก็ดูเส้นนะครับตามที่เราได้บอกไว้นะครับจากนั้นเราก็ตีเส้นขึ้นนะครับผม
ตีเส้นขึ้นครับว่าเราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ
คือต้องเข้าใจก่อนนะครับผมการลงทุนนะครับผมไม่ได้หมายความว่าการที่ เราเก็บเกี่ยว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันเป็นเรื่องน้อยนะเพราะว่าในการลงทุนระดับโลกนะครับผมวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับผมก็ทั้งปีก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนั่นถือว่าเยอะแล้วนะอย่าไปอย่าไปหลงนะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับนะครับผม สิ่งที่คุณต้องควรจะต้องระมัดระวังอย่างมากที่สุดนะครับผมในการลงทุนก็คือว่าเงินต้นคุณต้องต้องเหลืออยู่นะครับผม อันนี้สำคัญนะ ส่วนนี้เราพูดถึงเรื่องกราฟกันนะครับผมเรายังไม่ได้เอามาแสดงให้ให้ดูในตัวส่วนของ Binance หรือตัวส่วนของอื่นๆนะครับผมเพราะว่า เราอยากจะให้ทุกท่านได้ดูเรื่องกราฟก่อนนะครับผมพอแบบทุกคนเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นเราจะเอาตัว Binance มาทำให้ดูนะครับผม
อ่า ก็เสร็จแล้วครับ
ประมาณนี้คร่าวๆครับผมคือถ้ามันอยู่ในเส้น stop loss นะครับผมที่เรารับได้นะครับผมมันก็จะถ้าเราตั้งค่าไว้นะครับมันก็จะตัดเปอร์เซ็นต์ไปนะครับผมเราก็จะ ไม่ได้ขาดทุนมากขนาดนั้นนะครับผม เรามี limit ในการขาดทุนของเรานะครับผมซึ่งทุกคนในการลงทุนผมย้ำเสมอนะครับผมว่ามันไม่มีหรอกครับผมที่คนที่ทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบทุกๆทุกๆตานะครับผมไม่มีทางนะครับผม เมื่อคุณได้กำไรนะครับต้องมีคนเสียผลประโยชน์เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม คุณกิฟต์มีอะไรจะบอกเล่ากันต่อไหมครับ
แค่นี้ได้ไหมครับคุณต้นเดี๋ยวมันยาวไป
โอเคครับผมเอาประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับผมเอาผมกับคุณกิฟต์นะครับผมได้บอกเล่าเรื่องราวนะครับผมของ ema นะครับผมแล้วก็วิธีการในการใช้งานนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานกราฟมากกว่า สามตัวนะครับผมเพราะว่านี่ indicator ของเรา เราใช้ของฟรีนะครับผมก็ไปสมัครใน Trading View ได้นะครับผมเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับไม่ไม่ว่ากันนะฮะ เรามองว่าการใช้งานฟรีก็มีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับผม คุณกิฟต์มีอะไรฝากถึงพี่ๆน้องในครอบครัวของเราไหมครับ
น่าเป็นเทรนระยะยาวนะครับประมาณสักหนึ่งวันขึ้นไปครับ
หมายถึงอะไรครับผมคุณกิฟต์ครับ
เป็นสอนดูเทรนระยะยาวครับ
ในครั้งหน้าเหรอครับผม
ได้ครับผม
โอเคครับผมในครั้งหน้าคุณกิฟต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับการดูไทยระยะยาวนะครับผม คุณกิฟต์มีอะไรจะฝาก ทุกท่านอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมเราจะมาทำเรื่องราวของกราฟให้ทุกท่านได้ฟังนะครับผมอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับแบบจับมือทำนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับผม และผมกับคุณกิฟต์นะครับผมอยากจะให้ทุกท่านนะมีเครื่องมือนะครับผมที่สามารถที่จะ ใช้งานได้จริงๆนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองนะครับผมในการที่จะ ลงอะไรแพงๆจนเกินไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ คุณกิฟต์ครับ
ดีครับ